ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง MaMee Amanda แม่บ้านแดนไกลไทยอิสราเอลกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กรุณานะคะ กด subscriber ให้กับคุณแม่นะคะ ถึง 1,000 subscriber แล้วต้องขอกราบขอบพระคุณมากเลย แล้วก็ที่หายไปก่อนหน้านี้หลายวันเนื่องจากคุณแม่ป่วยนะคะ เป็นไข้ตอนแรกก็กลัวนิดนึงว่าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็โอเคแล้วไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ปกติ 100%เต็มก็กลับมาทำอาหารให้กับคุณเพื่อนๆนะคะได้รับชมกันอีกแล้วละค่ะ โดยในเมนูวันนี้นะคะ ฉลอง 1,000 ซับยังไม่พอ เรานะคะก็เป็นเมนูประชดชีวิตที่เขาว่าไข่แพงนักแพงหนา เราก็จะมาทำเมนูข้าวผัดไข่ค่ะ เป็นข้าวผัดไข่จริง ๆ เลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยมีข้าวและไข่เท่านั้นเลย ต้องบอกว่าไข่ที่อิสราเอลไม่แพงค่ะ แต่เขาจำกัดจำนวนการซื้อ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะ ได้ไข่เท่า ๆกันที่นี่เป็นอย่างนั้น คือถ้าคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตคุณจะได้กล่องประมาณนี้หนึ่งกล่องต่อหนึ่งคนนะคะ คุณจะเลือกเยอะไม่ได้หรือคุณจะไปเอาสักหนึ่งแผงนะคะ30 ฟองนั้นนะได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ คือคุณจะได้1ต่อ1เท่านั้นนะคะ ซื้อกักตุนเขาไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้ทุกบ้านได้รับไข่ได้กินเท่าๆกัน ราคาก็ไม่ขึ้นนะคะ <laughs> ต้องบอกก่อน อันนี้บอกให้รู้เฉยๆ ตอนนี้ทำไมวันนี้ทำเมนูข้าวผัดไข่ทั้งๆที่ฉลอง 1,000 ซับ ต้องบอกว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูตั้งแต่สมัยคุณแม่นั้นยังใช้ชีวิตเป็นแบบว่า คือแบบสมัยที่เราไม่มีอะไรอะเนาะชีวิตคนเราเนี่ยมันจะต้องมีช่วงชีวิตขึ้นและลงขึ้นและลงถูกไหมคะ <laughs> มันมีช่วงหนึ่งที่แม่ไม่ค่อยมีเงินนะ ก็ฉะนั้นนึกอะไรไม่ออกก็ทำข้าวผัดใส่ไข่ล้วนๆเลย อุ้ยพูดเป็นเล่นไปเห็นแค่มันเป็นข้าวกับไข่อะมันอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เลยอยากนำเมนูข้าวผัดไข่เนี่ยแหละค่ะง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ได้ชมกันว่าข้าวผัดไข่สไตล์ MaMee Amanda เป็นประมาณไหนเนาะแต่ในข้าวผัดไข่ของคุณแม่ก็มีความแบบมีท็อปปิ้งนิดนึง โดยคุณแม่จะทำหมูทอดกับกรอบนะคะวางเป็นท็อปปิ้งด้วยเพราะว่าคุณสามีอ่ะอยากกินหมูทอด ส่วนคุณแม่อยากกินข้าวผัด แม่ก็เลยเอา mix and match นะคะ ก็เลยเป็นข้าวผัดไข่ใส่หมูทอดกรอบลงไปด้วยนะคะแต่ในตรงนี้เนี่ยนะคะ ขั้นแรกเลยเราทำข้าวผัดไข่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานให้ดูว่าเป็นประมาณไหนแล้วก็ให้ดูหมูทอดชุดเล็กๆของแม่นิดนึงผสมเข้าไปอ่ะเรามาเริ่มดูกันนะคะว่าคุณแม่จะทำยังไงในเมนูข้าวผัดไข่สไตล์ MaMee Amanda แบบบ้านๆแม่บ้าน มาดูกันค่ะ อาจารย์นี่นะคะหมูทอดแม่ทอดใส่น้ำอุ๊ยดูดีอ่ะเรามาสู่กระบวนการปรุงข้าวผัดไข่กันก่อนนะเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงให้มาดูการปรุงข้าวผัดไข่ของคุณแม่นะคะแม่จะปรุงเครื่องปรุงนะคะลงไปในข้าวก่อน โดย สิ่งแรกที่แม่ใส่ ผงปรุงรสอีกแล้วค่ะ ใส่ลงไป ผงปรุงรสอร่อยนะใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วย ซอส แม่ต้องบอกว่าข้าวผัดของแม่นะคะแม่ไม่ใส่น้ำปลา แม่จะใช้น้ำปลาพริกในการกินกับข้าวผัดแทน แต่ในเวลาผัดนะแม่ไม่ใส่น้ำปลาแม่จะใส่แค่ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยใส่ลงไป ให้รสชาติมันเข้มข้น แม่ก็จะปรุงทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าข้าวผัดแม่ออกหวานเพราะว่าแม่มีน้ำปลาพริกเช่นเดิมเพราะว่าคุณสาของคุณแม่นั้นนะคะเป็นคนที่ทานอาหารออกหวานนะแม่ก็จะใส่ข้าวผัดแบบออกหวานหวานเค็มตามนิดนึงอ่ะโอเค และเดี๋ยวแม่ก็จะเอาลงไปผัดในกระทะนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูการผัดต่อเลย ค่ะนะคะเราก็มาเข้าสู่การทำข้าวผัดกันแล้วค่ะ แม่ก็ปรุงข้าวไว้แล้วเนาะใส่เครื่องปรุงไปแล้ว ก็แม่ใช้ไข่ไก่นะคะไข่ไก่นะคะแต่ไข่ไก่ที่นี่เป็นเปลือกสีขาวแม่ใช้ไข่3ฟอง แล้วก็ แม่ก็ใส่น้ำมัน แม่เปิดไฟไว้แล้ว น้ำมันก็เอาแบบว่าติดติดกระทะไม่ต้องไปแบบว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะคะบางบ้านอ่ะผัดแบบไม่ได้ใส่น้ำมันยังมีเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องลงด้วย อ่ะค่ะนี่ค่ะหมูทอดใส่น้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ เสร็จแล้วพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะก็ใส่กระเทียมทุบลงไป คนกระเทียมนะคะจนเริ่มหอมเหลืองนิดหน่อย มีกลิ่นของกระเทียมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป ก็คน โอ้โห กระเทียมหอมอบอวน เสร็จแล้วนะคะ เบาไฟลงไปค่ะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะเราไม่ได้ต้องการให้ไข่กรอบอะไร เราต้องการแค่ ให้ไข่นิ่มๆ แล้วเราก็ใส่ข้าวไป การทำข้าวผัดไข่ อุ๊ย ขอโทษ มีทริคหรือว่าอะไรไหม ไม่มีค่ะ แค่ข้าวกับไข่เหมือนที่แม่บอก ปรุงรส อร่อยๆ ตามชอบ หลายคนก็จะบอกว่า อ้าว เมนูนี้ไม่มีผักหรอ ไม่ต้องตกใจมีนะจ๊ะ แต่ผักของแม่นั้นน่ะจะเป็นผักเคียง ใส่ไว้ในจานนะคะ เป็นผักดิบ แม่ชอบกินแบบนั้น พวกแตงกวามะเขือเทศ แม่ก็จะฝานใส่เข้าไป นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้าวผัดไข่นะคะ กับหมูทอดกรอบนอกนุ่มในของคุณแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูทอดที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำทอดแล้วก็มีน้ำปลาพริกด้วยนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นข้าวผัดไข่ก็จริงเรามีผักนะ แต่เราเป็นผักสดนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบแบบนี้ แล้วก็คุณแม่นะคะ เคยกินแบบนี้แหละ ข้าวผัดไข่แบบนี้ไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่อะไรเลยสมัยนู้นนะคะ แม่ก็เอามาทำในวันที่ฉลองครบ 1,000 subscriber ของคุณแม่นะคะ 1,000 subscribe ของคุณแม่ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ขอฝาก ช่องหม่ามี้ Amanda แม่บ้านแดนไกลไทยอิสราเอลไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ หากชอบนะคะ ถูกใจขอกำลังใจส่งคืนให้คุณแม่บ้างนะคะ เป็นการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้มันกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะคะ ติดตามคุณแม่หม่ามี้ Amanda แม่บ้านแดนไกลไทยอิสราเอลไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ววันหน้านะคะ จะเจอกับเมนูอะไรมาพบกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย